เอา
สวัสดีครับพี่น้องสู่หูสู่คนครับ ผมหนุ่มไทบ้านนะสวัสดีพี่น้องนะ
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องสู่ทุกคน
ครับมื้อนี้ก็มาพอกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมากินซอยจุนะครับพี่น้อง นะให้พี่น้องมาไกลๆครับ นี่ครับ ซอยจุครับพี่น้องสืบประมาณโลหนึ่งแมันบ่
โลหนึ่งครับโลหนึ่ง
แหมาโลหนึ่งครับมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามกันครับกับหนุ่มบ้านนาครับหนุ่มบ้านนาครับ
ครับผม
ก็ซื้อเนื้อมาโลหนึ่งครับพี่น้อง ครับซื้อเนื้อมาโลหนึ่ง ถือมาจูครับพี่น้องนะกินน้ำกันเลยนะพี่น้องเนาะ มาครับ นะ เอาให้พี่น้องมากันนะครับ โดนๆกินเท่านึง รอบมาก่อนนะ
แรกว่าขนเสื้อผ้าไปอยู่นำเขาเลย
นี่พี่น้อง ครับพี่น้องครับ แซ่บเกิน
สุดยอดครับ
เนื้องามเลยครับ
เห็นตะบันพี่
ตะวันในบ่หลายเนาะ
ขอไปทุกอย่าง
ครับดู
ของแท้บีเอาบีแท้ มันบีผสมอย่างบีของแท้
เอาแบบนี้เป็นยังไงเนี่ย พี่น้อง สดไปเลยครับ มันยังถึงใจ นะครับ โอ้ยขมขนาดเลย